มาแกน้ำพริกเผากากหมูหนึ่ง มาเปิดเตาแก๊ส วันนี้สาระนะวันนี้สาระ ใส่น้ำมันเราจะทอดพริกก่อนเราจะทอดพริกทอดหอมทอดกระเทียม น้ำมันหมูนี่แหละอร่อยบอกเลย พริก15เม็ดพริกจินดาเม็ดใหญ่นะ15เม็ดเม็ดเล็ก15เม็ดแล้วก็หอมแดง50กรัมกระเทียมประมาณ6กีบ กระเทียมจีนนะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขาม6ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้แล้วก็กากหมู เราจะใส่พริกลงไปทอดก่อน ทอดพริกให้หอมๆ จริงๆเราก็ใส่แห้งเข้าไปให้หมดเลยทอดไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรียกทอดเลยเรียกคั่ว คั่วให้หอมๆ พอหอมได้ประมาณนี้ปิดเตาแก๊สเลยแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ถ้าเดิมไม่ต้องล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตำ แล้วก็เอา ที่เราคั่วไว้เนาะเอามาตำ ตำให้ละเอียด ตำให้เนื้อมันละเอียดละเอียดประมาณนี้ให้มันแบบเห็นใบ พริกน้อยที่สุดอะ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม หอมมากเลยนะตอนตำนี่คือหอมมาก ต้องตำนะอย่าไปปั่นนะปั่นมันจะไม่ได้ความหอมเลยนะ มันต้องแบบตำแบบโบราณโบราณแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาเตรียมผัดกันเปิดเตาแก๊สก่อนเดี๋ยวเตรียมผัดกันผัดก็ไม่ยากเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะ พอแค่ผัด ก็ให้น้ำมันร้อนนิดนึง ไม่ต้องหรอกขี้เกียจรอแล้วก็ใส่ พริกที่เราตำลงไปแก แล้วก็ผัด ให้หอม เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงของเราไปก็คือน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลเกลือเนาะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่ น้ำมะขามเปียก บอกไปแล้วนะว่ากี่ช้อนต้นพริก ผัดให้เข้ากันผัดให้แห้ง ผัดให้ข้นๆอ่ะ ผัดให้ข้นๆ พอได้ประมาณนี้นะข้นได้ประมาณนี้ใช่ไหม ใส่กากหมูลงไปปิดเตาแก๊สเลยแล้วก็ใส่กากหมูลงไปตามที่เราต้องการเลย กากหมูใส่ไปเลย เลิศ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน นะ น่ากินมาก น่ากินมากไหมสุดยอดเลยไปแกเสิร์ฟเสิร์ฟเลย ใครจะกินกับผักก็คือใส่ผักเนาะ จัดใส่ผักใครจะกินแบบคลุกข้าวก็ได้เนาะ เลิศเห็นไหม น่ากิน น่ากินไหม เลิศ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแกรับประกันความเผ็ดร้อนสุดยอดมากบอกเลย เลิศ แห้งๆแบบนี้คลุกข้าวมีไข่ต้มเนาะเลิศมากแก ไปแก เอาไปทำกันนะแล้วเจอกันแกเลิศ